Good morning ค่ะ เช้าแล้วนะคะ เอาเช้านี้มีข่าวสสบินดูงานต่างประเทศอีกแล้วจ้า ที่บินดูงานต่างประเทศอีกแล้วหมายถึงว่าครั้งก่อนเป็นสวบินดูงานต่างประเทศไงครั้งนี้สสเตรียมจะบินไปดูงานต่างประเทศเช่นเดียวกันนะจ๊ะก็มีข้อมูลเปิดเผยออกมาว่าในช่วงพฤษภามิถุนายนนี้ ก็จะมีคณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะแล้วก็มากรรมาธิการฝ่ายความมั่นคงกรรมาธิการศาสนาวัฒนธรรมกรรมาธิการศาลกรรมาธิการอะไรต่างๆเขาเตรียมจัดทริปไปดูงานต่างประเทศก่อนปิดสมัยประชุมเออทีนี้เนี่ยคำถามก็คือว่าบินดูงานต่างประเทศอีกแล้วเหรออ่ะก็เขาก็จะต้องบอกว่าบินไปเพื่อไปดูงานดูองค์ความรู้ดูวิทยาการดูเทคโนโลยีแล้วก็กลับมาใช้ที่ประเทศไทย เหมือนกับตอนสวเหมือนกันตอนนั้นเขาก็บอกว่าเขาก็จะบินไปเพื่อจะไปหาความรู้กลับมาใช้ในประเทศไทยแต่คำถามตอนของสวตอนนั้นก็คือจะหมดวาระแล้วไม่ใช่เหรอคะจะบินดูงานไปกลับมาทำงานที่ไหนคะอ่าแต่เขายังรักษาการอยู่นะส่วนตอนนี้สสค่ะสสกำลังจะเตรียมไปดูงานต่างประเทศซึ่งก็จะเน้นไปทางยุโรปอ่าประเทศที่มีจะไปนะสวิตเซอร์แลนด์เยอรมนีโปแลนด์อ่าแล้วก็มีเดนมาร์กอ่าแล้วก็มีโอ้โหสวีเดนคูมีเยอะก็ประเทศแถบยุโรปยุโรปแล้วก็มีสแกนดิเนเวียด้วยอ่าเดี๋ยวนี้สแกนดิเนเวียนะเขากำลังฮอตฮิตนะเพราะว่าสถานที่สวยนะผู้คนอ่ามีความสุขนะ happy แล้วก็มีแสงเหนือด้วยไงอ่ะแต่เอาก่อนอันนั้นเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวแต่เรื่องของการไปดูงานอ่ะเขาก็ไปเจอไปดูงานกันทีนี้คนก็บอกว่าโอ้โหไม่ยอมน้อยหน้าสวเลยนะสสนี่ก็ไม่น้อยหน้าสวเลยนะแม้เขาไปดูงานตัวเองก็ไปดูงานบ้างนะอ่ะถ้าพูดถึงเรื่องของการไปดูงานเพื่อความจำเป็นตรงนี้ถามว่ายังจำเป็นอยู่ไหมอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลบอกว่ายกเลิกซะ ยกเลิกซะไอ้การดูงานต่างประเทศเนี่ยทำไมอ่ะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันก็มีอ่ะมันไม่จำเป็นจะต้องบินไปถึงที่นู่นแล้วก็ยกคณะกันไปขนาดนี้เพื่อที่จะไปดูงานแล้วก็ใช้งบประมาณเออหรือถ้าไม่งั้นเนี่ยก็เชิญเขามาสิเชิญวิทยากรเชิญคนที่คิดว่าเขามีองค์ความรู้ที่จะถ่ายทอดมาที่ประเทศไทยสิแต่ถ้ายกเลิกไม่ได้ก็ควบคุมให้มันอยู่ในกรอบควบคุมให้มันอยู่ในร่องในรอยอยู่ในกรอบอยู่ในความคุ้มค่าเพราะว่ามันมีการไปดูงานแบบซ้ำซ้อนเนี่ยเช่นปีนี้คณะนี้ไปดูงานประเทศนี้ปีถัดไปก็ดูงานประเทศเดิมแต่เป็นคณะใหม่ลักษณะเหมือนจะไปเที่ยวลักษณะเหมือนจะไปเที่ยวแล้วแถมเลือกประเทศแบบเป็นประเทศที่สสอยากไปเที่ยวไม่ใช่อิงกับการที่ว่าอยากจะไปดูงานอยากจะไปทำภารกิจนะคะโดยอาจารย์ปิยบุตรได้บอกเลยนะให้สสก้าวไกลเป็นตัวอย่างเลยอยากเห็นสสก้าวไกลตัวอย่างนำร่องก่อนเลยนำร่องก่อนเลยว่าไม่ไปประกาศเลยไม่ดูงานต่างประเทศเพื่อเป็นตัวอย่างเลยแล้วก็จะได้กดดันสสพรรคอื่นๆด้วยเพื่อที่จะได้แบบไม่ต้องไปไม่ต้องใช้งบประมาณในการที่เดินงานดูเดินทาง <laughs> ในการที่จะเดินทางไปดูงานต่างประเทศแล้วทีนี้ถามว่าครั้งนี้เนี่ยไปดูงานเนี่ยใช้งบประมาณเท่าไหร่ยังไม่มีเปิดเผยออกมาแต่ถ้าคิดซะว่า ปีที่แล้วประมาณสักเดือนกันยามันมีกรณีที่หมออ๋องปฏิพัฒน์จากก้าวไกลใช่ไหมเขาจะไปดูงานที่สิงคโปร์ใช่ไหมคะแล้วตอนนั้นก็เป็นประเด็นข่าวกันมาเหมือนกันเรื่องเบิกงบไปดูงานที่สิงคโปร์ใช่ปะไปดูงานรัฐสภานะนะตอนนั้นเนี่ยก็จะมีการเบิกค่าใช้จ่ายต่อหัวเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาทนะอันนั้นเป็นแค่สิงคโปร์เองนะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยไปยุโรปไปเยอรมนีไปฝรั่งเศสไปอิตาลีไปเดนมาร์กไปสวีเดนไปสวิตเซอร์แลนด์อะไรแบบนี้มันก็อ่ะก็นั่นแหละค่ะลองบวกลบคูณหารกันเข้าไปดูนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกว่าเรื่องของการดูงานนั้นหยกขอชี้แจงนิดนึงเวลาหยกพูดถึงเรื่องดูงานนะอย่างครั้งที่แล้วเนี่ยคลิปก่อนไปย้อนดูได้เรื่องสสสวไปดูงานพอหยกโพสต์ไปก็มีคนมาถามหยกว่าแล้วที่หยกไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะทำไมหยกไปได้เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ หยกไปดูงานหยกไปเที่ยวต่างประเทศหยกใช้เงินตัวเองหรือต่อให้ไปกับบริษัทบริษัทหยกเป็นบริษัทเอกชนเวิร์คพอยท์เป็นบริษัทเอกชนไม่ได้ใช้ภาษีประชาชนไปต่างประเทศนะคะ